5 4 3 2
ค่ะช่วงที่2ของเวทีผู้นำค่ะเรากำลังพูดคุยอยู่กับนักขายเงินล้านมิราเคิล1618ค่ะเมื่อสักครู่แหมได้ขุดคุยประวัติส่วนตัวกันไปแล้วบางคนโดนกิ๊กเนาะค่ะช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์สำคัญค่ะจะมาเจาะถึงเส้นทางความสำเร็จของแต่ละคนว่าได้เงินจริงหรือเปล่าหรือว่าที่พูดมาเนี่ยโม้ทั้งหมดพี่สิริพรก่อน
ค่ะ
รวยรวยรวยยังไงรวยยังไงได้เท่าไหร่
ก็ เออพี่เหรอคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ จริงๆแล้วเป็นอย่างที่บอกนะคะเป็นอดีตข้าราชการไม่ค่อยจะเก่งเครือข่ายอะไรกับใคร
ค่ะ ค่ะ ไม่เก่งนะ
แต่บังเอิญใช้ผลิตภัณฑ์ดี
อ่า
ใช้ดีใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ทีนี้ อย่างแค่เดือนแรกมันก็เป็นหลักแสนแล้วอะ
กลับบ้านไม่คุยเพราะอะไรก็บอกว่าไม่เก่งค่ะดิฉันไม่เก่งเลยค่ะนี่ก็ไม่เก่งนะคะ
เก่ง
ครับไม่เก่งไม่เก่งใช่ไม่เก่งอันนี้ไม่เก่ง
เดือนเดียวได้ 100,000 อันนี้ไม่เก่งนะ
แต่อยู่ใกล้ๆยิ่งเก่งกว่านี้อีก
แต่ก็ช้าหน่อยค่ะกว่า2 ปีค่อยหลักล้านอะไรประมาณนี้
นี่ช้านะคะ
ช้า ช้าน้องๆเก่งกว่าเยอะ
เดี๋ยวจะเจอหลักใกล้ๆนี่ยิ่งหนักกว่านี้อีกครับเนี่ยยิ่ง
ยิ่งหนักกว่านี้ใช่ไหมคะ
พอบริษัทมีระบบก็น่าจะ
ยิ่งหนักกว่านี้ อืมอืม
เหรอคะ
ทะยาน
บัญชีเงินฝากเกณฑ์ว่างหลายบัญชีเลยค่ะบอกแบงค์ได้เลยอ่ะเผื่อมาไง <laughs> นี่คือเดือนเดียวเราได้หลักแสน
ช่วงที่มาทำหาช่วงแรก
ตกใจไหม
มันจะบอกว่าตกใจไหมแต่แบบมันทึ่งอะค่ะ
มันทึ่งเหมือนกัน
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่มาเนี่ยเป็นคนแรกขององค์กรของทีมนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่รู้จักบอสมาก่อนเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเก่าบอส
ขนาดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรคุณยังได้หลักแสนแล้วถ้ารู้มากกว่านี้ล่ะคุณ
ใช่ นั่นน่ะสิคะโอ้ถ้ารู้มากกว่านี้เขาก็คงจะแบบอะไรทรีโออะไร
10 ล้านแล้วนะ10 ล้านแล้วนะ
หลายเด้งหลายเด้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พอเสร็จแล้วแบบพอเป็นคนแรกใช่ไหมคะทดลองดูซิว่า
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์เป็นไงเงินจริงป่ะ
อืม
วันแรกโทรศัพท์เฉยๆมา 10 รหัสสองข้างใช่ไหม
อืม แค่คุณนั่งโทรเนี่ยนะ
วันแรกใช่ค่ะทีนี้เฮ้ยวันรุ่งขึ้นมันเงินออกมาตั้งหลายหมื่นโบนัสอย่างเดียวคิดดูสิฮะโอ้มันก็เลย
อืม ไม่ต้องกินข้าว
เชื่อมั่นมาก
อิ่ม อิ่มอิ่มทั้งวัน
เรื่องเงินเดือนเราตั้งเดือนนะคะที่ว่าหลักหมื่นเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ข้าราชการใช่ไหมคะ
เงินเดือนเกณฑ์ทั้งเดือนเลยอ่ะ
หลายเนี้ยเป็นหลักหมื่น
นี่คือสิ่งที่
แต่ดีค่ะ แล้วคิดดูถ้าแบบเฮ้ยสมมติว่าใครก็ตามที่แบบมองเห็นธุรกิจจริงๆมองแล้วก็แบบมุ่งมั่นอย่างบางคนยิ่งถ้าวัย
มองขาดนะมองขาดนะ
ใช่แล้วถ้าวั
มาอย่างเจน
ยอ้อกว่าวัยอ้อกว่าพี่หน่อยอะไรนี่นะลุยสุดๆคิดดู
สวยอย่างเจนด้วยนะ คิดดูว่าจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่
จะมาเป็นเดือนละล้านนี่ภายในไม่นาน
เน้นเลยเน้นมากเลยนะเน้นตรงนี้เลย
จะมาเป็นเดือนละล้านภายในไม่นานเพราะว่าแผนการตลาดเราอะ
ค่ะ มันเอื้อ
ให้จริงๆมันได้
สินค้าเอื้อแผนการตลาดให้โปรโมชั่นเด็ด
ใช่ใช่ค่ะ
ภาคสนามลุย
สุดยอด
ครบ ครบเครื่องทุกอย่างนะคุณ
มีระบบให้
ค่ะ
ตอนแรกก็สินค้าก็โอ้โหมีจะทบอสมีตัวอย่างเยอะแยะไปหมด
อือหือ
มันเป็นเรื่องความเป็นความจริงนะเพราะเราเห็นอยู่
อืม
ว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
พอตอนนี้มาลุยระบบแล้วคราวนี้คิดดูว่าจะไปขนาดไหนตอนนี้กระแสวิ่งเร็วมากเลย
อืมค่ะจากที่ไหนก็500เป็น7 7เป็น9นะคะนี่คือความเป็นมิราเคิลนะ
ใช่
ตั้งที่สองเห็นบอกว่ารวยมากกว่าอีกไม่กล้ายื่นไมค์เลย
โอ้สุดยอดกว่าอีก
ใช่นี่นะ
ไม่กล้ายื่นไมค์เลย
ตัวจริงเสียงจริง
มายังไงล่ะคะ
ไม่ค่ะดาจะเป็นอย่างนี้ของดานี่ทุกคนที่จะเข้ามาตรงนี้แต่ดาจะให้เปิดโมบายเลย จะไม่ให้ทุกคนซื้อครีมแล้ว
คุณเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือ
ขวดเดียวไม่ต้องมาคุย
เราทำคู่สามีภรรยา
อ๋อ
สองคน
อ๋อมีแฟนแล้ว
เพิ่งรู้
ค่ะเนี่ยสามีภรรยาเสร็จแล้วเวลาเราขายสินค้าบอกต่อเพราะ
อืม
อือฮึ
ว่าเรารู้ว่าสินค้าดีไงคะเพราะว่าบางยีหมัดเขาปูพรมแดงมาหมดแหละ
ค่ะ อืม
สคบทุกอย่างมีพร้อมหมดเลยการันตีทุกอย่างเลยถูกไหมคะ
อืม
แต่เราการันตีด้วยตัวเราว่าเราได้ใช้ทุกคนที่จะใช้สินค้าต้อง 100% คือ1โมบาย
อ
คือ1 โมบายก็คือ18นี่แหละแล้วก็มีโปรโมชั่นแถมอีก3กล่องของบอสนะคะให้ทุกคนใช้ตรงนี้แบบ
ื ม อืม
100% ให้กับตัวเอง
ให้มันจบไปเลย
เปลี่ยนแปลงใช่
อ่า
ตัวเองก็เปิดไป4โมบายนะคะก็คือ
เท่าไหร่คะโมบายละ
ก็แสนกว่า
นี่ฉันนึกว่าหลักหมื่น
แสนกว่าค่ะก็
คือเริ่มต้นก็ไม่ได้ลองแล้ว
ไม่
อืม
คือเอาจริงตั้งแต่เริ่มเลย
ลองค่ะ
เพราะว่า
วางแผน
ทำไมไม่ลองเพราะว่า
อ่าฮะ
คือถ้าลองเนี่ยบางคนที่มา คือเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า คือมันเหมือนมีสัมผัสว่ามันใช่ทั้งที่ไม่ได้ลองอ่ะ
อืม
เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
ก็คือเปิดไป4โมบายเลยซึ่ง4โมบายเนี่ยใช้เงินแสนกว่ามันไม่ใช่ลองของแหละ
อืม
มันคือใช่แล้ว
แต่เริ่มต้น
ของจริงไง
ตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจคือใช่เลย
อ่าฮะ
4โมบายเลย
อ่า
แล้วก็แสนกว่า
ค่ะ
เดือนนั้นเดือนเดียวเนี่ยถามว่าผลตอบรับจากที่เราไปเปิดตลาดเนี่ย
อ่าฮะ
มันมาเกือบ 400,000 น่ะ
อ่า
อะไร
มาเกือบ 400,000 น่ะเดือนเดียว
นี่คือ ตกใจเหมือนกันนะ
ก็ตกใจแต่ว่าคือทีนี้พอติดตามผลทุกคนเนี่ยแรกๆก็ใช่แหละเราเสียงโทรศัพท์เนี่ย
เอออ่ะ
จะโดนด่าไหมวะ
จะโทรด่าไหม <laughs> ตกใจเลย
แต่สุดท้ายแล้วเชื่อไหมครับว่า
ค่ะ
ตั้งแต่สายแรกเลยมาเฮ้ยทำไมมันอย่างเนี้ยมันอุปทานไปหรือเปล่ามันทำไมมันดีเลยทำไมมันมีเรี่ยวมีแรงทำไมมันเฮ้ย
ขอบคุณ เออสินค้าดีหรือเปล่า อืม
คือมันตอบโจทย์
มีแต่ทำไม ใช่มีแต่คำถาม
มีแต่ทำไม
ทำไมวิเศษขนาดนี้
ใช่
อืม
คือเราก็ยังเกิดคำถามกับตัวเองว่า
ค่ะ
แล้วมันใช่ไหมมันจะมีคำด่าไหม
ค่ะ
เดือนแรกเดือนเดียวไม่มีเลยมีแต่ผลตอบรับแล้วเดือนที่สองยิ่งมันเติบโตตั้งแต่นั่นเลยอะ
ปูขึ้นมา ใช่ไหม
ตั้งแต่เดือนแรกเลย
ค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
มันจริงๆแล้วไม่ต่ำกว่ารายได้นะ
สรรพากร สรรพากรไม่มาไม่มา
ไม่มายุ่งอยู่แล้วครับ
เท่าไหร่
เพราะเราจ่ายปกติอยู่แล้ว
เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมันถูกต้องเรียบร้อยหมด
ใช่ทุกอย่าง
ถูกต้องหมด
นะครับ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
ก็เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า6 หลักปลาย ต่อเดือนรายได้ แล้วตั้งแต่วันแรกเดือนแรกมาเนี่ย6 หลักปลายเนี่ยมาตลอดเลยครับ
อืม อืม
แล้วตอนนี้
ไม่เคยตก
17 เดือนไม่เคยตก
อืม
17 เดือนตอนนี้นะครับแล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ย
เพิ่งออกรถเพิ่งออกรถใหม่
เดือนนี้ออกรถป้ายแดงไป1 คันแล้วก็ได้บ้าน1
อืม
หลังที่สงขลา
อืมนี่คือสิ่งที่ได้ใช่แต่ดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นของคุณดิฉันเชื่อเป็นของคนนี้
พร้อมที่จะเป็นออฟฟิศใช่ อ๋อใช่ ผมเห็นแต่ตัวเลข
ให้เขาโม้ไปเลย
<laughs>
แต่ว่าเงินในบัญชีผมไม่เห็นหรอกเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่
ให้เขาโม้ไปเลยว่าเขาเก่งขนาดไหนเขาทำอะไรบ้างให้เขาโม้ไปเลย
ไม่ คือต้องมีกระเป๋าซ้ายถูกไหมครับ
เออ
ใช่
แต่จ่ายขวา
แต่เราทำงานคู่แบบนี้เรามีความสุขนะเหมือนเรา
เออ
ใช่ครับ
ออกท่องเที่ยวเลย
ให้เขาวันละ200ไหม
ไม่มากกว่านั้น
มีบางคนบอกว่า200เนี่ยเยอะไปนะเยอะไปนะเออ
เยอะไป
อาจารย์200ป่ะ
โอ้
ต้องเก็บก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างเราอยู่ตรงนี้เราก็อยากตอนนี้มีรถป้ายแดงตอนนี้ทีมงานก็ตามกันมา
ค่ะ
3-4 คันนะคะติดป้ายแดงเพราะต่างคนต่างมีรายได้ทุกคนเลยมีรายได้รายวันอ่ะ
หา เออ ใช่ไหม
ใช่แล้วทีนี้พอเราออกรถปุ๊บเรามีบ้านปุ๊บทุกคนก็อยากจะออกรถปุ๊บทุก
ตัวอย่าง ตัวอย่างแล้ว
อยากมีรถมี
คนมี
อยากจะทำเหมือนเราอยาก
บ้านอ่
คือ
จะทำเหมือนเราเออเนี่ย
ะใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้นแบบต้นแบบ
คืออยากเป็นตัวอย่าง
เออ
อ่า
เราเป็นผู้นำ
ทำแบบต้นแบบ
เราก็อยากเป็นตัวอย่าง
อ่า
แล้วก็ให้รู้ว่ามิราเคิลคือของจริง
คุณคุยอะไรก็ได้ที่ทำงานส่วนทรัพย์สินต้องคุยกับคนนี้
อ๋อใช่โอเค
แล้วก็เห็นไหมบอกว่า3 จังหวัดก็ไม่ได้ยากนะคะ
อ่าฮะ
ยอดขายมาตุ่ม
หลายคนบอกว่าทำงานยากไม่ใช่เลย
ไม่ ใช่
เพราะอะไรครับเพราะมิราเคิล
อืม
ใช่
มันมหัศจรรย์จริงๆมันเจาะได้ทุกที่จริงๆมันเจาะได้ทุกที่
ใช่ไหม นี่คือคำตอบ
มันได้ทุกอย่างเศรษฐกิจครอบครัวอะไรดีหมด
มันไม่เลือกว่าจังหวัดนี้ไม่เกิดไม่มาแม่ใช่
ค่ะไม่ต้องไปหากิ๊กแล้วนะนี่ก็คือเมียเก่าเมียใหม่อยู่คนเดียว
รู้สึกสนับสนุน
แต่เป็นสาว
ไม่
จริงๆ
พยายามจะโยนเข้าตัวเองตลอด
เห็นไหม
ไม่กลัวกลัวพี่กาย
ไม่แต่เรื่องยอมรับเรื่องความเป็น
นี่ดิฉันว่าคู่เขาไว้ในตัวดิฉันคุณก็
เป็นหนุ่มเป็นสาวใช่
อนาคตวางเป้าไว้ไกลแค่ไหน
คือผมมองว่าตำแหน่งสูงสุด ของมิราเคิลเนี่ย
ก็คือคิง
คิง
ใช่
จะต้องพาทีมมาทั้งหมดเลยต้องสร้างทีมให้
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยคือเราก็ทั้งสร้างข้างล่างให้มีรายได้แล้วก็ฐานที่เป็นพีระมิดจริงๆแล้วก็เราดูแลเขาแบบด้วยใจจริงๆตรงนี้นะผมเชื่อว่าฐานตอนนี้ของผมทั้งหมดที่เราดูแลเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกินต้นปีหน้า
อืม อืม อืม
แล้วก็คิงของบริษัทเนี่ยก็คือเบนซ์นะครับ
อื
บอสให้เบนซ์ฟรีด้วย
โอ้โห
ม
สุดยอดสุดยอด
ที่สุดยอด
อันจริงตบมือนี่แหละคือ
สุดยอดคือเป้าเราใหญ่จริงๆ
ค่ะ
บอสต้องเตรียมไว้หลายคัน
เป้าใหญ่จริงๆแล้วแข่งกันเนี่ย
เนาะ นะ
ไม่ต้องชี้มือมาด้านนี้นะครับ
ใช่ไหม
ไม่ต้องแข่งมาด้านนี้
แข่งยอดเลย
ดิฉันจะบอกว่าข้างหน้ามีคนนั่งนะแต่ข้างหลังดิฉันจอง
ไม่พอปู่บอกว่ามาแข่งด้านนี้ไม่ต้องมองมาด้านนี้
นี่คือทุกคนแข่งกันเพื่อความสำเร็จนะ
ใช่ใช่
แต่
ใช่
ครับ
ยอดขายบริษัทอ่ะ
ใช่
ความสุขด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างใช่
มีความสุขด้วย
มีความสุขด้วย
คือดูเหมือนแข่งกันแต่ที่จริงพวกเรารวมเป็นทีมเดียวกัน
อ่า
อืม
เป็นน้ำหนึ่ง
เราฝากกันได้นะครับ
อืม
คือเราเป็น unity
ค่ะ
สมมุติว่าภาคใต้เนี่ยถ้าผมมีทีมงานเนี่ยผมก็ฝากเข้าประชุม ร่วมกับทีมภาคใต้
ครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องมาด้วยตัวเองฝากกันดูแล
ไม่ จำเป็นแล้วครับไม่ต้องเดินทางไป
คือ
ไม่แย่งทีมงานกัน
ไม่
ใช้โทรศัพท์ฝากกันนะ
ไม่มี
คือพอตอนนี้เราจะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานคือวันนี้เราจะให้ทุกคนว่านี่คือมิราเคิลนะครับเรา
อือฮึ
ครับ
สามารถไปที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องว่าจังหวัดนั้นคือเราฝากไปได้
เป็นครอบครัวเดียว่กัน
ใช เราต้องให้
ใช่
ทั่วประเทศ
แน่นจริงๆ คือให้เกิดความเราเรียกว่าความรักเกิดขึ้นและสามารถที่เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
อบ อ่า
ทำให้เกิดพลังเนาะมีความรักรว่มกันได้
ใช
ความอบอุ่น
แล้วเราก็จะเกิดความอบอุ่นคือ ถ้าเราฝากกันได้อย่างเงี้ย
อือฮะ
ตอนเนี้ยเรามีตัวอย่างให้เห็นเยอะเลย
ค่ะ
นะฝากขอนแก่นได้ขอนแก่นฝากกรุงเทพ
อ่า
ฝาก
พี่เน่งก็อุบล
ภาคใต้ได้เนี่ย
เออ
ตอนนี้ทุกทีมก็เลยโตไปด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะเวลาจัดประชุมทีจะมีหลายทีมเลยเข้าไปในนั้น
ค่ะ
ก็จะมีทีมละกี่คนก็ว่ากันไปแล้วแต่ความสามารถ
นี่ที่นั่งอึ้งคือแล้วจะเลือกใครดีเลย
ไม่แต่ที่กระแส
อันนี้
ค่ะ
แต่ที่มันได้กระแสเนาะที่
ค่ะ
ครับ
คือช่วงที่มันได้กระแสหลังจากที่บอสปรับรูปแบบของการเขาเรียกว่าการอบรม
อ่า
นะครับเลยมีหลักสูตรหนึ่งของบริษัท
อ่าฮะ
ใช่
หลักสูตรนั้นคือ Go to M พอ Go
ครับ
อ่าฮะ
to M เกิดขึ้นหมายถึงว่าหลักสูตรนี้คือเป็นประตูเขาเรียกว่าเป็นประตูเศรษฐีให้กับทุกคนสามารถที่จะเข้ามา
ประตูเศรษฐี
สู่ความสำเร็จให้ได้
โอ
ใช่
ใช่ครับ
มันเลย้เกิดภาพและกระแสแรงที่สุดณเวลานี้ทุกพื้นที่นะครับกระแสตรงนี้สามารถคือเอาอะไรทุกวันนี้เขาคิดเสมอว่าเฮ้ย
ค่ะ
ไปทำเพื่ออะไรคือทุกคนอยากจะเป็นแอมถามว่าตำแหน่งแอมก็คือเป็นตำแหน่งแรกของที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจของบริษัทมิราเคิล
ใช่
นะครับอันนี้คือ
อืมว่าที่
ใช่เวลาจัดประชุมจองครับ
เป็นการสร้างองค์กร
ค่ะ
จองแล้วยังไม่ได้ปาก็มีครับเพราะมันจำกัดนะครับว่าแค่นี้งวดนี้เอาแค่นี้นะครับอย่างที่ใต้นะครับรับแค่500คน560ถูกไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อย่างเที่ยวนี้ที่พัทยานะครับ
ค่ะ
800บอสบอก800แต่ตอนนี้มันพันกว่าคนจะแย่งกันแล้ว
ค่ะ อ่ะไปด้วยค่ะอยากจะปั่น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 แล้วก็อยากร้องเพลงทะเลอะค่ะ
ก็เนี่ยเราไปดูเลยครับนี่คือความยิ่งใหญ่ ถามว่าความยิ่งใหญ่เกิดจากอะไรเกิดจากการยอมรับของมิราเคิล
ค่ะ ค่ะ อ่
ครับ
เกิดจากยอมรับสินค้าจริงๆแผนเราพูดไม่ต้องพูดถึงว่าเพราะวันนี้คือทำยังไงเราก็ได้ทำน้อยได้มากทำมากก็ยิ่งได้มากนะครับเพราะทุกคนที่นั่งอยู่นะครับทั้งที่ผู้นำไม่ได้มาคือลงพื้นที่คือตอบโจทย์ด้วยตัวสินค้าด้วยผลิตภัณฑ์
า ค่ะ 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 คือหลักแสนหลักง่ายหลักล้านสำหรับคุณมันง่ายแล้วนะวันนี้
มันได้
อืมค่ะค่ะ
คือเรามีวิธีการ
อืม
แล้วเราก็เราถ่ายทอดมิราเคิลเนี่ยไม่ได้ไปจ้างใครมาไม่ได้จ้างโค้ชข้างนอกนะฮะ
ไม่ได้จ้างโค้ชมืออาชีพ
ใช่
แต่เราใช้วิธีที่พวกเราได้ทำงานแล้ว
ไม่
เอาผู้สำเร็จ
ได้ยังไง นะแล้วก็ถ่ายทอดลงไป
คนที่บอกไม่ต้องโค้ชเยอะแล้ว
ถ่ายทอดลงไปสู่รุ่นน้อง
ค่ะ
นะฮะรุ่นทุกคนที่มาใหม่
เพราะทุกคนเก่งทุกอาชีพนะครับด้านนี้คือเอา
อ่าฮะ
แล้วก็เอา
ความสุดที่สุดของตัวเองออกมาแค่นั้นเองเนี่ยอย่างอาจารย์
เอาคนสำเร็จ
อ๋อ
เนี่ยอย่างอาจารย์ก็อยู่ขอนแก่นแกก็มีวิธีการของอาจารย์ทำงานของอาจารย์กัน
ค่ะ เสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหล่อ
โอ้นะครับเชียงหล่อเนี่ย
เออเออ
ใช่
แกทำงานไม่เหมือนคนอื่น
แล้ว
ค่ะ
คนนี้ก็คือเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อย
อ่ะ
รีคุดข้ามปีก็มีอาจารย์คุยเลย
รีโค้ชข้ามปีเลยเหรอคะ
เนี่ย ในคนเนี้ย
คุณมีผู้ช่วยอย่างนี้คือไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะ
ไม่ต้องนี่ครับนี่คือมือขวาครับ
เขาเฝ้าเอง
เขาเรียกว่า recruit ข้ามปี
เขาเฝ้าไง
ไม่หรอกครับเอาเข้าสู่ นะครับ
ค่ะวันนี้รายได้เยอะไหมคะ
ก็เดือนมีนาขึ้น President นะขึ้น President
ก็คือราย
อีก
ก็
ได้
ตำแหน่งหนึ่ง
ประมาณ 200,000 กว่า
สอง
ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา
เห็นไหมต้นกับปลายไม่เหมือนนะครับเห็นไหม
ที่เขา คุยกันนี่เนาะ
เขาหลักแสน
หลักแสนทั้งนั้นเลยอ่ะเริ่มต้นหลักหมื่นมีบ้างไหมคะตรงนี้
ไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะมันอายมานั่งครับ
โอ้มี
ถ้าหลักหมื่นไม่ไปนั่งเก้าอี้นะครับเพราะที่นี่ก็คือส่วนมากก็คือ
จัดกันเองได้ไหมคะจัดกันเอง
ครึ่งๆครับ เดี๋ยวจะจัดกันเอง
หลักแสนหลักล้านกันหมดเลย นี่ก็คือสิ่งที่เราได้จากมิราเคิล
ใช่
ครับ
ค่ะ มี
คือที่สำคัญนะพี่ คือเราพูดเสมอนะครับว่ามิราเคิลเราอยากให้เป็นแกนหลักในการทำธุรกิจคือทุกคนก็ต้องการธุรกิจน้ำใสคือสีขาวนะครับแต่วันนี้มิราเคิลยิ่งกว่าสีขาวเพราะอะไรครับเพราะตัวผลิตภัณฑ์สามารถตอบโจทย์ได้ทุกคนคนที่ทำไม่เป็นแต่ขอให้เดินเข้าไปหาคนคนอะไรครับคนที่ป่วยสุขภาพไม่ดีนั่นแหละครับเราจะได้ลูกค้าโดยอัตโนมัติจากลูกค้าปั๊บเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นเขาเรียกว่า
อืม อือ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รักธุรกิจ
คนรักธุรกิจและคนคือเป็นนักธุรกิจโดยตรง
อือ
ก็คือเกิดจากตัวนี้หลังจากนั้นเขาก็จะมีแรงเหวี่ยงขึ้นมา
ค่ะ อือ
จากที่ว่าคนป่วยแล้วเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นผู้มีรายได้หลักแสน
จริงๆไม่ใช่เฉพาะคนป่วยนะคนไม่สวยแล้วเป็นให้สวยได้
ใช่
โอ้คนไม่สวยเยอะครับเดี๋ยวนี้ร้านเสริมสวยเพียบเลย
มันได้หลายกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าอันนั้นไม่จำเป็นต้องไปศัลยกรรม
ได้
แต่ของอาจารย์กันพงศ์เขาจะเอาแต่หมอ
อืม
เขาเอาแต่หมอเนี่ยครับ
กันไม่ปล่อยไง
กันไม่ปล่อยเพราะได้
โอ
recruit แต่คุณหมอ
้ มีคุณหมอพยาบาล
นั่นเนี่ยลองฟังอาจารย์เนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
recruit กับคุณหมอทั้งนั้นเลย
ยังไงถ้าได้คุณหมอที่ขอนแก่น
ก็ เป็นความมั่นใจนะที่ได้ลุยงานครับก็มั่นใจในตัวสินค้าด้วยแล้วก็
ค่ะ ได้คุณหมอมา ค่ะ ค่ะ
อยากจะปลุกพลังทีมในอีสานให้
ให้ตื่น
มันตื่นแรงๆนะ
คุณไปปลุกเสกอะไรกับคุณหมอก่อนหรือเปล่า ก็ไม่มีนะคะ
ครับ
ก็คืออาจารย์มาโดยตรง
ก็ใช้ความมั่นใจสินค้า
ครับ
อือฮึ
นะฮะจนกระทั่ง
คุณหมอมา กี่ท่านนะคะกับพยาบาล
ก็น่าจะเกิน10 กว่าท่านนะ
10 กว่าท่านเลยเหรอคุณ
ใช่ครับ
ทีมพยาบาลด้วยครับ
ดิฉันนึกว่าคนสองคน
ของ
นี่คือคุณหมอทั้งโรงพยาบาลเลยนะ
ใช่ของอาจารย์ก็จะมีทั้งคุณหมอป่วยแล้วก็คุณหมอไม่ป่วย ไม่คือคุณหมอบางครั้งเนี่ย
คุณหมอรับเชื้อเยอะนะ
เขาจะเอาสุขภาพของตัวเองเนี่ยมาเป็นตัวทดลองก่อนจริงๆแล้วคุณหมอบางทีเนี่ยสุขภาพท่านไม่ดีพอท่านมาใช้ปั๊บเนี่ยท่านบางทีก็บอกว่ามันถึงขนาดนั้นเลยเหรือสินค้าเนี่ยคือคุณหมอเขาจะตอบโจทย์ของเขาเองแต่ถ้าคุณหมอที่รักสุขภาพเนี่ยเขาก็จะอีกเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับเขาสามารถไปบอกคนอื่นได้ที่คนป่วยที่เขาดูแลอยู่บางครั้งเนี่ยหมดที่การเขาเรียกว่าหมดที่การรักษาเนาะเขาก็สามารถที่เอาตรงเนี้ยไปทดแทนได้นั่นคือของหมอ
รับเชื้อเยอะ อืม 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 ค่ะ ใช่ ยากินจนฟันเหลืองเลยหนูอ่ะก่อนที่จะมาเจอสินค้านี่
แน่เห็นไหม
ก็
นะคะ นี่คือความเป็นมิราเคิลนะคะใครที่ยังไม่มาสัมผัสต้องบอกว่ามาสัมผัสโดยตรงใครที่ยังไม่เคยได้ใช้สินค้าเจนแนะนำให้มาใช้ด้วยตัวเองนะคะตัวเจนเองเนี่ย ตอนแรกก็โอ้โหสเปรย์อะไรอ่ะขวดก็สีเขียวอื้อเลยอ่ะข้างในเนี่ยยังสีดำอีกอ่ะ ลองฉีดก็ไปดูปรากฏว่ารสชาติโอเคมีเหมือนกับว่ากลิ่นยากลิ่นสมุนไพรทุกอย่างอ่ะ มันช่วยให้นะคะมันช่วยให้เราสดชื่นนะคะหลังจากที่เรา ปวดเขาเรียกว่าปวดในคอเนี่ยรู้สึกเลยว่าหลังจากฉีดไปสักประมาณ15นาทีเสียงจะกลับมาปกติถ้าเกิดติดหวัดเนี่ยค่ะให้รีบฉีดนะคะนี่คือสิ่งสำคัญคุณอย่าไปพึ่งยาหมออย่างที่พี่เจนบอกฟันเหลืองไม่ใช่ดีนะคะไตกำลังจะมาเพราะพี่เจนทานยาเยอะมากก่อนหน้าที่จะมาเจอสินค้าดีๆเนี่ยค่ะเพราะงั้นคนไหนที่สนใจเข้ามาได้เลยไม่ใช่ยารักษาโรคแต่เป็นเบื้องต้นของการดูแลสุขภาพให้ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอค่ะช่วงนี้ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเวทีผู้นำค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พบกับรายการเวทีผู้นำได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเรา ทั้งหมดขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัว IC